ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หนองแรตนะครับหนองแรต อำเภอยะหริ่งปัตตานี อากาศร้อนจริงๆนะครับ ให้เห็นบรรยากาศ ในการก่อสร้าง ปัญหาตอนนี้ก็คือความล่าช้าของผู้รับจ้างที่ การดำเนินงานกว่า จะลงตัวไม่ง่ายนะไม่ง่าย ก็มาติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ สภาพหนองแรตนะครับเหมือนทะเลทราย อากาศร้อนจริงๆ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบ สามนาฬิกาสามสิบนาที ผมกำลังเดินไปดู ตำแหน่งก่อสร้าง ระบบประปาครับ นี่การจัดเก็บเหล็กนะครับ ก็มีการคลุม เรียบร้อย อันนี้เปิดหลุมถังสูงสามสิบคิวนะครับ หลุมถังสูงสามสิบคิว ตอนนี้หลุมถังน้ำใสนะครับ การเปิดไม่โอเค เหมือนรถแมคโครจะมีการ จกเหยียบนะครับ ทำให้เข็มเสียหาย ตอนนี้ต้องตรวจสอบกันอย่างหนัก ฐานถังน้ำใสนะครับหนึ่งร้อยคิว เป็นทรงกระบอก วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับ ก็ได้ที่ เปิดหลุม เปิดหลุมเสาเข็มนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรต่อ แค่เปิดหลุมเสาเข็มไว้นะครับ ทั้ง ทางน้ำใสแล้วก็ทางสูง มาดูงานที่หนองแรดนะครับ ตอนนี้เป็นแคมป์คนงานของช่าง ช่างมีนผู้รับเหมา ทำแคมป์คนงานไว้ ผู้รับจ้างลงทุนทำแคมป์นะครับ ซึ่งแคมป์ที่พักคนงานไม่มีค่าเตรียมการให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้องนะครับ